ครับวันนี้เรามาดูนะครับ privacy ในแง่มุมของความรักกันบ้างนะครับ Love privacy นะฮะมันไปด้วยกันได้หรือไม่นะครับบางคนบอกว่ามันไปด้วยกันไม่ได้บางคนก็บอกว่าไปด้วยกันได้นะครับเราลองมาดูกันนะครับเอาง่ายๆนะครับพื้นที่ระหว่างความรักและความเป็นส่วนตัวนะครับ อาจจะแบ่งเป็น3ส่วนด้วยกันส่วนแรกก็คือนะครับส่วนที่เป็น privacy area ก็คือนะคน2คนนะครับมาคบหาหรืออยู่ด้วยกันนะครับก็จำเป็นต้องมีส่วนชีวิตส่วนหนึ่งนะครับที่มันเป็นความเป็นส่วนตัวของตัวเขาเองด้วยนะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับก็เป็นพื้นที่นะฮะที่ใช้ร่วมกันนะฮะ เราจะแบ่งได้เป็น3ส่วนเห็นไหมฮะว่าพื้นที่ของเขานะครับส่วนหนึ่งพื้นที่ของเราส่วนหนึ่งแล้วก็พื้นที่ร่วมกันส่วนหนึ่งนะครับ3ส่วนด้วยกันนะถ้าเกิดเราสามารถ balance 3ส่วนนี้ให้ดีๆใช่ไหมฮะการที่อยู่ด้วยกันมันก็จะสามารถไปด้วยกันได้นะครับแต่ถ้าเกิดนะครับส่วนใดส่วนหนึ่งมันไปซ้อนทับนะฮะหรือทับซ้อนหรือว่าคืบคลานเข้าไปนะครับเบียดบังส่วนอื่นจนมากเกินไปจนมันเสียความสมดุลนะครับ ก็อาจจะเปิดปัญหากับ privacy ได้นะฮะตัวอย่างเช่นนะฮะมีแต่พื้นที่ของเรานะฮะเต็มไปหมดเลยนะครับพื้นที่ส่วนตัวของแต่ละคนมันหายไปอันนี้ก็เป็นปัญหาเหมือนกันนะครับหรือพื้นที่ส่วนตัวมากเกินไปนะครับก็มีปัญหาอีกนะครับนำมาสู่การทะเลาะวิวาทนะครับการบาดหมางต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นปัญหาก็คือว่าทำอย่างไรนะครับเราจะสามารถ balance นะครับ